ลูกเราขี้โวยวายขี้หงุดหงิดบางครั้งไม่ได้ดั่งใจก็กรี๊ดอย่างเงี้ยเราจะมีวิธีแบบเตรียมลูกเรายังไงก่อนที่จะพาเขาแบบเข้าโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม อ๋อ อืม ค่ะจริงๆเป็นคำถามที่ดีมากเลยนะคะมันจะต้องเตรียมพร้อมรับมือกับอารมณ์ลูกนะคะสามารถรับมือกับอารมณ์ลูกจริงๆได้ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงก่อนเข้าโรงเรียนเลยค่ะแต่ละวัยเนี่ยพื้นฐานอารมณ์เราก็ต้องดูด้วยว่า ลูกเราเป็นคนเลี้ยงง่ายเลี้ยงยากต้องการการปรับตัวหรือกรีดง่ายกรีดยากนะคะวิธีง่ายๆเลยค่ะคุณแม่ตั้งแต่เล็กๆเลยเนาะเราก็สังเกตลูกเรานะว่าแบบโอ้ร้องต้องการนมด่วนนมฉุกเฉินหรือเปล่าใจร้อนหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะเราก็อาจจะช่วยลูกถ้าวัยทารกนะ อุ้มเหมือนให้ลูกผ่อนคลายสักประมาณนาที2นาทีก็ยังดีค่ะอย่าเพิ่งเอาขวดนมไปให้ลูกเลยนะคะมันก็จะทำให้ลูกเราสามารถผ่อนคลายได้นะคะแล้วก็ค่อยๆให้ในสิ่งที่ลูกเราต้องการนะคะแต่ถ้าวัย1ขวบขึ้นไปแล้วเนี่ยจะเริ่มเดินได้ใช่ไหมคะจะเริ่มขวบครึ่งเริ่มวิ่งได้นะก็จะกรี๊ดดิ้นกับพื้นได้ถ้าร้องไห้อาละวาดอันนี้เป็นปัญหาที่พ่อแม่หนักใจกันมากและถามเข้ามาเยอะนะคะวิธีการก็คือเราอาจจะต้องเข้าไป คุยสั้นๆนะคะเพราะลูกเรายังไม่รู้ว่าเหตุผลคืออะไรนะ แม่เข้าใจใช้ประโยคเด็ดเลยนะเข้าใจเลยลูกเข้าใจสะท้อนอารมณ์หนูกำลังโกรธอยู่ใช่ไหมหนูกำลังไม่พอใจใช่ไหมลูกแม่เข้าใจหนูกำลังโกรธอยู่เพื่อให้ลูกรู้อารมณ์ค่ะความปี๊ดระดับ10จะลดลงมาเหลือ5และสำคัญถ้าลูกดิ้นไม่ไหวนะให้ลูกกรี๊ดดิ้นตรงนั้นก่อนและเราถอยห่างออกมาสัก 4-5 ก้าวและหันหลังให้ลูกแป๊บหนึ่งค่ะและถ้าเขาอารมณ์เย็นแล้วอารมณ์ดีแล้วเราทิ้งท้ายประโยคไว้กับลูกก็ได้ค่ะถ้าหนูอารมณ์ดีแล้วค่อยเดินมาคุยกับแม่นะแม่จะรอหนูอยู่ตรงนี้ เขาก็จะค่อยๆอารมณ์เย็นลงเย็นลงเย็นลงคุณแม่ลองดูค่ะอีก5นาทีถ้าเราทำเป็นไม่สนใจเดินถอยห่างมาสัก5ก้าวนะคะแล้วบอกลูกประมาณนี้อีก5นาทีลูกจะเดินมาหาเราค่ะมันจะเป็นวิธีที่ง่ายแล้วลูกก็จะอารมณ์เย็นลงแต่วิธีนี้มันต้องซ้อมนะคะซ้อมซ้อมซ้อมขนาดหมออะลูกหมอยังเคยเป็นแล้วหมอก็ยังต้องซ้อมเลยค่ะเพราะฉะนั้นจำไว้นะคะเข้าใจเลยลูกเข้าใจเลยหนูกำลังโกรธอยู่แม่รู้หนูอยากได้แต่ตอนนี้เรามีแล้วอาจจะสั้นๆนะแล้วแต่สถานการณ์ปรับใช้กันนะคะแล้วบอกลูกว่าเดี๋ยวถ้าหนูอารมณ์ดีแล้วค่อยมาหาแม่ตรงนี้นะคะอันนี้เน้นย้ำนิดนึงแต่ถ้าวัย2ขวบ3ขวบไปแล้วนะคะเราก็อาจจะค่อยๆคุยกับลูกนะว่าหนูมานั่งตรงนี้หาพื้นที่ปลอดภัยให้ลูกที่ลูกเงียบสงบและลูกได้ผ่อนคลายนะคะแล้วบอกว่าแม่จะนั่งอยู่ข้างๆหนูตรงนี้ถ้าหนูอารมณ์ดีและหนูค่อยมาคุยกับแม่นะลองดูค่ะอีก5นาที10นาทีนะถ้าลูกเขาเริ่ม รู้สึกว่าไม่มีใครสนใจเขาแล้วเริ่มอารมณ์เย็นลงและเขาก็จะมาสะกิดคุณแม่ค่ะว่าผมรู้แล้วครับหนูรู้แล้วค่ะเมื่อกี้หนูรู้สึกโกรธหนูรู้สึกยังไงก็คือเราปลูกฝังตั้งแต่เด็กค่ะวัย ก่อน1ขวบ 1-2 ขวบและ 3-5 ขวบ อย่าลืมกอดลูกนะคะ ถ้าลูกทำได้สงบอารมณ์ได้ และมีดาวให้ลูกก็ดีนะคะเป็นกระดานดาวค่ะ เช่น ถ้าหนูอารมณ์ดีแม่ภูมิใจในตัวหนูมากเลย ที่วันนี้หนูสามารถสงบสติอารมณ์ได้ เอาไป1ดวงลูก ถ้าสะสมครบ5ดวงแล้ว พาลูกไปทำสิ่งที่ลูกต้องการก็ได้ค่ะ ชื่นชมลูกนะคะ สะท้อนอารมณ์ลูก ถ้าใครกังวลหรือมีปัญหาอะไรก็ทักหมอเหมี่ยวมาได้ที่คลินิกเด็กหมอเหมี่ยวตรงข้ามเซ็นทรัลเวสเกตนะคะ และสำคัญก็คือมีคอร์สออนไลน์นะคะ ที่ใครอยากจะศึกษาเชิงลึกเกี่ยวกับการควบคุมอารมณ์ลูกลูกกรี๊ดลูกดิ้นหรือแม้กระทั่งซนไม่นิ่งสมาธิสั้น สามารถสอบถามมาได้ค่ะ คลินิกเด็กหมอเหมี่ยวตรงข้ามเซ็นทรัลเวสเกตนะคะ ติดตามกันไว้ค่ะ